สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม วันนี้บ่าวนิพนธ์พา FC มาอัปเดตนะครับผมกับร้านทุเรียนนะครับผม
เอาไม่เหรอ
ร้าน
ไม่ต้องแกะ
บังนันเหมือนเดิมนะครับผม
ไปไหนก็ได้
กรีด ไป มาอัปเดตปีแรกครับ มาอัปเดต
ไปไหนเมื่อก่อน
คลิปแรกปีแรก
ก่อนใต้
ฮะ
วันนี้ใกล้จะหมดแล้ว
นี่ค่ะ
200ไม่มี
ร้านเปิดทุกวันนะทุกคน
เขียนไว้จะหนอมเอาไปปอกทุเรียนหมดแล้ว ไปเขียนไหม200เหรอไม่ใช่250เหรอ
เรื่อง มาเลือกซื้อได้เลยนะผมวันนี้กิโลกรัมละ250 บาทนะทุกคน เป็นหมอนทองนะครับผมหมอนทองหมอนทอง ร้าน ทุเรียนใหญ่ลาดกระบัง 2020 นะครับเหมือนเดิมนะผม ร้านก็อยู่ตรงข้ามกับปั๊มสีแดงๆนะผม
บาลิพลเนี่ย
มาเลยมาเลยมาอุดหนุนได้เลยผมร้านเปิดทุกวันนะทุกคน
เหลือแต่ลูกเล็กๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
ตอนนี้ เหลือ
เหลือแต่ลูกเล็กๆ
เลยลูกเล็กๆ <laughs> มือของเยอะครับมีเติมทุกวันนะครับเนี่ย ชอบเนื้อแบบไหนก็แตะเนื้อดูได้ก่อนเลยนะครับผมก่อนที่จะเลือกนะมีกรอบนอกนุ่มในสุกพอดีทานสุกหวานนะครับผม หรือจะแบบ เป็น ขีดก็มีนะครับทุกคน
มีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างพร้อมจบเลยนะครับ
เป็นแพ็คเป็นเนื้อ
ใช่ เป็นแพ็คเป็นเนื้อมีทุกอย่างเลย ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆนะร้านก็จะอยู่ติดถนนใหญ่เลยแบบนี้ครับสบาย เดี๋ยวเราพาไปดู แบบเป็นฉีดเป็นถาดอ๋อนี่เป็นฉีดเป็นถาด ถาดละ500แบบนี้เลย
10 โลใช่ป่ะ
เลือกปูได้นะคะ
สุกเลือกได้เลย
เจ้า
มันก็จะออกเป็นสุกหวานนะ สุกหวานพร้อมรับประทาน
เนื้อจากเนื้อแม่ค้าก็มี
ใช
เหนียวห่น่อย
ครับ <laughs> นี่อีกสาขาหนึ่งอยู่ลำผักชีใช่ไหมครับแม่
จ้ะลำผักชีแล้วจะลองกรุงซอย9
อ๋อที่ผ่านมาเห็นอยู่เมื่อกี้
จ้ะ จ้ะร้านลูกชาย
อีกสาขาหนึ่งนะครับ3 สาขาแล้วนะเนี่ย
ที่ไหนไปที่นั่นนะจ๊ะฝากด้วย
ใช่ ใกล้ที่ไหนก็ ไปแวะไปที่นั่นได้เลยนะผม เดี๋ยวเราจะตามไปอัปเดตที่ลำผักชีนะ
อันนี้200ทุกแพ็คแล้ว
อ๋อนี่ลดราคา สุก สุกพร้อมทานหอม หอมมาก
วันนี้บ่ายเย็นแล้วของเหลือน้อยแล้วจ้า
เย็น ของเหลือน้อยมีเติมทุกวันนะ เติมทุกวันเติมทุกวัน
เปิดทุกวันจ้า
ช่วงนี้
นี่เปิด8 โมง8 โมงถึง4 ทุ่มทุกวัน
8 โมงถึง4ทุ่ม เสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะหน่อยนะครับเนาะ ระยองฮีระยองนะครับนี่เป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มในนะทุกคนอ๋อวันนี้มีชะนีด้วยนะ
จ้า
ชะนีไข่ สาวกชะนีนะครับเนี่ย
จะมีหมอนทองแล้วก็นกกระจิบหมดแล้วจ้าหมดแล้ว
อ๋อนกกระจิบก็หมดแล้ว
จ้ะ
มีทุกสายพันธุ์นะร้านนี้
จ้ะ หมดค่ะ
ชะนีไข่ โลละ200นี่ รอบเย็นๆสุกหวานพอดีเลย250ร้านใหญ่นะครับเนี่ยร้านเนี้ยบอกเลย มาอัปเดตนะคลิปแรก นี่ร้านก็จะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มนี้เลยผมถนนเส้น ถนนเส้นเจ้าคุณทหาร ที่แยกออกมาจาก ฉลองกรุงนะครับ ใครเป็นผู้โชคดีลูกนี้ กรอบนอกนุ่มใน
ได้จ้า
โอ้เนี่ย
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบ
โอเค
อันนี้เนื้อพอดีทาน
ลูกนี้ 1,000โอเคแล้ว
เนอะ
<laughs>
คิดขนาดนั้นวางกันเลยคุณเล่น
เลือกได้เลย
ลูกนี้880 3โล 1
แปดศูนย์
3 โล 1
ลดหน่อยไม่ได้เหรอคะ
ก็รวมค่าปอกก็ 1,000 พอดี
8 8 1 มาดูวิธีการปอกมาครับ
ได้สวยๆกันเลย
มาดูต่อครับใช่
เราขายของอร่อยของสวย
เท่าไหร่นะ
880ครับ
880
ครับ
800ไม่ได้เหรอ
<laughs>
860ได้ไหมคะ
มันจะ ร่วงไปเลยพูหนึ่งเห็นไหมล่ะ
ร่วงร่วงแล้วร่วงเลยนะ
ร่วงเลย
ร่วงเลยจริงดิโอ
โอ้โห ดูสิ้
ยตายแล้วมันอยู่ในเปลือกไม่เป็นไรหรอก อันนี้หนูมีเหรียญนะหนูมี
<laughs>
ได้
เหรียญอยู่หนูมีเหรียญอยู่780แต่หนู
ได้
ได้
โอนให้อีก100ได้ไหม
ได
ครับ
้
พี่นับก่อนแผนกนับอยู่ไหนคะ
ฝั่งนี้เลยครับผมเดี๋ยวครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
นับเถอะพี่เชื่อหนู
ไม่ต้องนับหรอกไม่เป็นไร
เผื่อหนูโกงทำไงเนี่ย
<laughs> ไม่โกง
ไม่ใช่ ดีแล้วที่ผมได้เหรียญ
ใช่จะได้มี
1 2
ดูเนื้อดิโอ้โหเหลืองเห็นไหม
ทอนดูครับ นะ
4
สวย
นี่นะ
อ๋อเหรียญละ
ครับครับ
ใช่โอ้ไม่ต้องนับก็ได้แบบนี้ครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องบอก
มีแต่เหรียญ 10
ห้า
หรอก
สวยๆเลย
อันนี้7
เกต
อันนี้80 บาท
ครับผมโอ้โห
ครับ ดีมากเลย
อ๋อเตรียมตัวมาพร้อมเลยใช่ไหมเนี่ย่
<laughs> ใช
จะรู้โอนให้อีก100จบ
ครับถั่ว ภูเหลืองๆนะ
880
สวย
ทุกคน
สแกนอันนี้นะคะพี่
ใช่ครับผมสแกนได้เลย
ครับ
แวะมาอุดหนุนได้ครับผมพิกัด ร้านทุเรียนใหญ่ลาดกระบัง 2020 นะครับผมเปิด
มาเลยปิด 3 ทุ่ม
ปิด3 ทุ่มช่วงนี้หน้าทุเรียนก็เปิดประมาณกี่โมงครับ2
ครับ
โมงใช่ไหมครับ8 โมง9 โมงประมาณนี้
9 โมงเช้าครับ
เปิดประมาณ9 โมงเช้าดีกว่านะครับผม
จอดได้9 โมงเช้า
เรียบร้อยค่ะ
ครับกลับบ้านได้เลยครับ
ครับผม
ยังค่ะ
<laughs> ยัง ทุเรียนตัว ภูเล็กๆก็สวยเหลือง
มันนิ่มใช่ไหมพี่
กรอบนอกนุ่มใน
ไม่แข็งเนาะ
ไม่แข็ง
กำลังพอดี
ไม่นิ่มไม่แข็งพอดีเลย
พอดีทาน
พอดีกินสวยมาก
ใช่
ไม่เชื่อดูดิ
นี่รอบความ
กินได้นะ
ไม่ถ้า
เนี่ย
ดูเนื้อ
มันแข็งหนูจะไว้หลังรถ
สวย
ใช่ครับ
ชิมได้เลยครับ
ไม่แข็ง
แล้วดู
เดี๋ยวเฉียดให้ไหม นี่แหละ
อันนี้ของระยองเหรอ
ของระยอง
ใช่ครับระยอง
อันนี้เราเก็บไว้เลย
<laughs> ได้กินแล้ว
น้องก็ได้แค่นั้นแหละ880น้องเขายิ้มเลย
<laughs>
สนุกสนุกเนาะ
สนุกสนุก
ได้ไม่เป็นไรพี่
ครับ
<laughs>
หนูว่าเป็นคนมักม่วง
คร
ครับมากมวนัมากมวน
บ อร่อยแน่นอน
อร่อยอร่อยเลือก
อร่อยมาก
ครับขอบคุณมากอร่อยกลับมาใหม่นะ
เรานี่
จ้า
ครับมีทุกวันมีทุกวันครับ
เรียกมาเลยขอบคุณมากครับมีทุกวันเปิดทุกวันนะทุกคน กับร้านทุเรียนใหญ่ลาดกระบัง2020นะทุกคน
มานี่เลยมานี่เลย
มามือปอกอยู่นี่
เราจะปอกแบบต่อเนื่องไม่หยุด
ใช่
ปอกจนหมดให้ด่วนมา ช่างยังช่างแล้ว
ราคาเท่าไหร่
640
640ดีไม่ออก598
วันนี้เลย
7-8 โลมั้ง
<laughs>
เนื้อสวยมาก
เหลือง
มีให้เลือกกันเยอะ
กลัวนะ
มาแล้วต้องได้กิน
640 บาท
ใช่ครับ640 บาท
640ลูกนี้
มีกี่ภูเนี่ย5 ภู
5 ภูครับ สวยงาม
แกปอกแป๊บเดียวนะ
พอหอมปากหอมคอแล้ว
ได้ครับ <laughs> เรียบร้อยเลือกมาเลยนะ
ได้น้ำยังครับ
น้ำดื่มกินได้
น้ำยา
นี่
บริการน้ำฟรีครับร้อนๆเอ้ยน้ำเย็นๆ
แถมน้ำด้วยน้ำเย็นๆน้ำเย็นๆ เรียบร้อย
640 ทอน
640รอบค่ำๆแล้วลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับเนี่ย
640 วิ่งเราวิ่ง เราวิ่งแต่เราวิ่ง ครับ
นี่ มาเลือกดูก่อนได้เลยครับทุกคน นี่ ทางร้านก็มีเพจร้านด้วยนะสามารถเข้าไปกดติดตามได้เลยนะครับผม เพจทางร้านนะเพจทุเรียนใหญ่2020นะครับผมแล้วก็ ช่องทางต่อๆนะครับผม เข้าไปกดไลค์กด Subscribe ได้เลยนะครับทุกคน